ครับผมครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบพอผมครับกับหมิงพันธุ์เขาและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับพาพี่พี่น้องครับ คนมักเขานะครับนักปลูกเขานักพัฒนาเขานะครับแล้วก็ พี่น้องชาวนาน้ำกันนะครับมา อัปเดตนะครับหรือว่า แจ้งความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการเมล็ดพันธุ์กอหกต้นเตี้ยน่านหาเก่านะครับ สำหรับปีนี้ก็เริ่ม ในเวลานะครับทำการ แบ่งปันนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้ทำการเป่าทำความสะอาดนะครับ สำหรับที่เห็นอยู่นี้ก็ ประมาณสิบสอบนะครับเป็นของพี่น้องทั้ง กาฬสินธุ์นะครับทั้งอำเภอสหัสขันธ์และก็ทั้งกุชินารายณ์ นะครับเราจะมีของพี่น้องทั้งสกลครับ บึงกาฬนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ ครับประมาณสี่เจ้านะครับสิบกระสอบนะครับก็ เจ้าหนึ่งก็เป็นลูกค้าเก่านะครับก็เพิ่งมาหูตอนเพิ่น ส่งเด็กเด็กที่ที่อยู่ให้นะครับเพราะว่าที่ ตำบลเพิ่นมันซื้อแปลกๆแล้วมันติดหูนะครับ ก็เลยหูว่าปีกายนี่เพิ่นสั่งไปกระสอบหนึ่ง ปีนี้ก็เลยสั่งเพิ่มเป็นหากระสอบนะครับ ครับสำหรับกกหกต้นเตี้ยนานห้าเก้านะครับก็เป็น พันธุกรรมนะครับ ต่อยอดจาก กหกต้นเตี้ยธัญศิรินนะครับพัฒนาเพิ่มความหอมเข้ามานะครับสำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่นะครับสำหรับพี่น้องเก่าๆเพิ่นก็ฮู้แล้วนะครับ นะครับสำหรับ วิธีการทำความสะอาดผมก็จะใส่รถเกี่ยวเข่านะครับ นะครับเป็นรถเกี่ยวเข่าน้อยนะครับรถเกี่ยวเข่าส่วนโตนะครับ แล้วก็สำคัญคือ ผมใส่เกี่ยว นะครับ เมล็ดพันธุ์เขาอย่างเดียวนะครับเฉพาะกอหกต้นเตี้ยนั่นนะเขาอย่างเดียวนะครับเพื่อป้องกัน การผสมหรือ มีปัญหาที่หลังนะครับก็คือ ใส่งานอย่างเดียวนะครับเฉพาะ เกี่ยวเขาเมล็ดพันธุ์อย่างเดียว นะครับ <coughs> แล้วก็เขา อยู่ในหน้านะครับกับปลูกเฉพาะกอหกต้นเตี้ยนานหาเก่า นะครับสำหรับ แปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ ส่วนเขามะลินะครับจะปลูกคนละแปลงนะครับแล้วก็ ใส่รถจ้างรถเพิ่นเกี่ยวให้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับบ่ให้เขามันปลอมปน นะครับแล้วก็ตัดปัญหาประเด็นดราม่านะครับหลังจากที่มือแรกก็ทำการลื้อ นะครับลื้อแล้วก็ม้างนะครับแกนสกรูนะครับส่วนมาก ถ้าเขาจะติดตัวข้างก็จะมีในแกนสกรูก็ทำการลื้อ นะครับแล้วก็เป่านะครับทำความสะอาด โดยใช้เครื่องเป่านะครับก็ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับ ครับสำหรับ ระบบการทำงานนะครับคร่าวๆก็คือจะเอาเข่าเข้าไป นะครับผมก็จะเทเข่าเปลือกที่ประท่านในคัดเข้าไปนะครับเพิ่นก็จะเป่า นะครับว่าจะเป็นเศษเนี่ยครับ อันนี้ซิปกระสอบนะครับ เขารีบบ่หลายนะครับนิดเดียวนะครับ ครับก็จะมีเศษฟางเศษ โน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับดอกหญ้าเด็กหยังเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยนะครับ ครับถือว่าน้อย นะครับซิปกระสอบได้แค่นี้ถือว่าน้อยนะครับ ครับก็คือ เอ่อจะมี เศษไม้เนี่ยนะครับ งายูคาบางคนถามว่าขึ้นมาจะใสนี่ครับก็คือ ผมตากนะครับ นะครับตากอยู่นี่นะครับ บางครั้งบางที่เอ่อเศษเพิ่นก็จะปลิวมา หล่นมาใส่น้ำนะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งพี่น้องก่อนนะครับ นะครับบริเวณตากก็จะตากนี่ ซึ่งรอบๆก็จะเป็นต้นยูคานะครับ เป็นต้นยูคานะครับ ก็อาจจะมีปนไปแน่นะครับ ครับท่านสุภาเป่าบ่ออกนะครับอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับส่วนนี้มากก็มีแต่ เขารีบนะครับเขารีบครับเศษฟางนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดรอบสองนะครับ <coughs> ก่อนจัดส่งนะครับ อันนี้ก็เขานะครับหลังจากที่เป่าแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับ ครับก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็คือทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับแต่ว่ากับบ่ท่านได้ บ่ท่านได้สร้างนะครับบ่ท่านได้สร้างแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการแพ็คนะครับ นะครับขั้นตอนการแพ็ค ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า เอ่อเฮ็ด เท่าที่อุปกรณ์มีนะครับก็ว่ามันเฮ็ดคักแล้วครับก็ว่าก็ ก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้องได้ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็สวยงามนะครับปีนี้เขางามอยู่นะครับ ครับนี่คือพร้อมส่งแล้วนะครับพร้อมจัดส่งให้พี่น้องเฮาแล้วนะครับ ก็ <coughs> เหลือแค่ อ่า สั่งกิโลแล้วก็แพ็คนะครับ แล้วก็เขียน ที่อยู่แล้วก็จัดส่งนะครับ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับก็เปิดจองแล้วก็จัดส่งแล้วนะครับสำหรับปีนี้ปีหกห้านะครับ ครับสำหรับขั้นตอนก็ เหมือนเดิมนะครับราคาเดิมนะครับแนวอื่นขึ้นก็ บ่ขึ้นนำนะครับก็คือเอาราคาเดิมมาตรฐาน นะครับ ก็ซอยกันแบ่งไว้กันไปนะครับ ครับของผมจะเป็นข้าวหน้าดำนะครับเป็นนาดำหนึ่งต้นดาดำมือนะครับ <coughs> ซื้อพันธุ์กหกต้นเตี้ยน่านหาเก้า นะครับเป็นข้าวนาปีนะครับ เอ่อบ้านเฮาก็จะเอิ้นข้าวใหญ่นะครับบ้านเฮาเอิ้นข้าวใหญ่ นะครับ <coughs> ราคาแบ่งปัน เอ่อกระสอบละ ยี่สิบห้ากิโลนะครับกระสอบละยี่สิบห้ากิโลนะครับราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่าเดิมนะครับพร้อมค่าจัดส่ง นะครับความหมายก็คือราคานี้พร้อมส่งนะครับราคานี้พร้อมส่ง นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่ง นะครับ ครับสำหรับการส่งก็จะส่ง ทางไปรษณีย์แบบโลจิสติกนะครับก็คือส่งฮอดบ้านคือกัน นะครับคือกันกับบริการอื่นนะครับแต่ว่าเป็นของไปรษณีย์ นะครับ สำหรับกติกานะครับก็คือ ถ้าพี่น้องถ้าได้สนใจนะครับก็ทักมานะครับโทรมานะครับทางทางเฟซ ก็ได้นะครับทางไลน์ก็ได้นะครับกับเฟซนะครับชื่อเฟซ หมิงพันเผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับหมิงพันเผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับหมิงพันเผือกแล้วก็ข้อ ข้อควายจุดนะครับหมิงพันเผือกคอควายจุดคนเลี้ยงควาย นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้านะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้านะครับกับ member นะครับก็จะขึ้นเป็น ไอ ดี ไลน์ในโตนะครับ ครับสำหรับกติกานะครับหลังจากที่พี่น้องสนใจ นะครับแล้วก็สอบถามละเอียดแล้ว <coughs> ตกลงกันแล้ว อยากได้เมล็ดพันธุ์ก็คือหนึ่งนะครับ เอ่อ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็รหัสไปรษณีย์ นะครับมาให้ผมนะครับ พร้อมกับ โอนนะครับ เอ่อเงินเข้าบัญชีนะครับผมต้องขออภัยบ่มี เก็บปลายทางนะครับบ่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ก็คือตามสโลแกนผมนะครับ โอนปุ๊บนะครับ จัดส่งปั๊บรอรับได้เลยนะครับ <coughs> สำหรับพี่น้องที่ เอ่อเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ ยังกังวลใจนะครับผมก็อยากจะบอกพี่น้องว่า นะครับผมเฮ็ดมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ถ้าจะคดจะโกงพี่น้องคนในไฮ่นานํกันนะครับคือจะอยู่บ่ได้ เฮ็ดบ่ได้โดนปานนี้นะครับหลักสำคัญนะครับมีที่อยู่หลักแหล่งชัดเจน นะครับมีที่อยู่หลักแหล่งชัดเจน นะครับ เอ่อเพื่อเป็นการ เอ่อให้พี่น้องสบายใจนะครับก็ ลองเข้าไปเบิ่งนะครับว่า ผมเห็นมาหลายปีแล้วนะครับ สาเหตุที่บ่มีบริการเก็บปลายทางนะครับเนื่องจาก เอ่อเวลาไปส่งนะครับผมส่งทางไปรษณีย์นะครับถ้าจะส่งทางบริการเอกชนมันจะแพงนะครับ แพงแห้งนะครับ จะ ต้นทุนการขนส่งจะเพิ่มไปอีกเท่าโตนะครับพี่น้องก็จะ ได้ราคาสูงขึ้นนะครับก็คือผมก็พยายามส่งให้มัน ที่ประหยัดพี่น้องที่สุดนะครับแล้วก็บริการฮอดบ้านคือกัน นะครับแต่ว่าข้อเสียเพิ่นก็คือเพิ่นเป็นหน่วยงานของราชการนะครับเป็นของรัฐนะครับ ก็คือจะ เอ่อว่าง่ายๆคือรถเพิ่นจะไปส่งน่ะเพิ่นจะบ่มีรถย้อนกลับ นะครับความหมายคือ ถ้าเพิ่นไปส่งแล้วนะครับบ่พอ มันก็เสียเวลาเจ้าของเสียโอกาสเจ้าของนะครับของก็จะได้กลับคืนมานะครับ แต่ว่าในกรณีที่ เอ่อ โอนก่อนนะครับพอโอนแล้วปุ๊บนะครับไปฮอดบ้านฮอดช่องพี่น้องเลขที่บ้านชื่อตรงกัน นะครับบ่อยู่เพิ่นก็เอาฝากไว้ก็ได้ นะครับนี่คือเหตุผลนะครับนี่คือเหตุผล นะครับขนาดบางกรณีนะครับบางเขต โอนเงินแล้วกับติดต่อบ่ได้ตอนเพิ่นไปส่งก็มี นะครับก็ไปถามเอานะครับเพิ่นก็โทรมาถามก็ไปถามเอาว่าชื่อตรงบ่บ้านเลขที่ตรงบ่ นะครับพี่น้องบางคนก็ ไปส่งยาม ฝนตกแน่ ยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่โน่นนี่นั่นแน่บ่ได้พกโทรศัพท์แน่นะครับนั่นคือความจำเป็น นะครับถ้าเกิดว่าในกรณีในกรณีที่เก็บปลายทางนะครับ ก็คือติดต่อกันบ่ได้นะครับมันก็จะเสียหายนะครับทั้งผู้ส่งทั้งผู้ไปส่ง นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลย นะครับขอใส่ ระบบเก่านะครับนั่นคือพี่น้อง โอนเงินก่อนนะครับส่วนเรื่องว่าโอนแล้วบ่ได้ของนะครับ ตัดปัญหาได้เลยนะครับเพราะว่าผมบ่เฮ็ดหน้าบนหลังคนหลังพี่น้องเกษตรกรนำกัน นะครับผมเฮ็ดมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ลูกค้าหลายๆคนหลายๆท่านลูกค้าเก่าเพิ่นก็ คงจะฮู้ดีนะครับแล้วก็มีการสั่งจองเข้ามาเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้พี่น้องนะสบายใจนะครับหรือว่าถ้า บ่มั่นใจนะครับก็ทักมานะครับผมจะส่งเอกสารหลักฐานนะครับในการโอนเงินในการส่งของให้เบิ่ง นะครับว่าโอนจริงนะครับส่งจริงได้รับจริง นะครับอันนี้ก็ เพื่อเป็นการให้พี่น้องสบายใจนะครับ ขอย้ำนะครับปีนี้บ่หลายนะครับปีนี้บ่หลายนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ฟ้าวนะครับบ่ว่าสิเป็น ซื้อเมล็ดพันธุ์ไหนก็ตามนะครับผมอยากจะขออนุญาตนะครับแนะนำพี่น้องจักหน่อยนะครับช่วง มกราคมมีนานะครับพี่น้อง พยายามหาโหลดครับ ครับเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามนี่ครับยังพอมี นะครับพอวิทย์มีนาไปแล้วจะเข้าเมษาเพิ่นจะลงเริ่มลงให้ลงหน้านะครับ พันธุ์เขาจะบ่มี นะครับผมจะพอปัญหาเนี่ยในทุกปีบางปีฮอดมิถุนายนนะครับ ยังโทรมานำยังมาตามนะครับกับสิโตนกันนะครับสิโตนกันแล้วก็เอ่อเห็นใจนะครับพี่น้องที่ เอ่อ อยากได้เมล็ดพันธุ์ไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากน้อยนึงนะครับพี่น้องฝากน้อยนึงก็คือ ลูกค้าผมนะครับสามสี่ท่านนี่เพิ่นสั่งจองตั้งแต่พฤศจิกาธันวานะครับตั้งแต่ผมบ่ทันเกี่ยวนะครับอันนี้ก็เลย นัดเพิ่นหลังปีใหม่นะครับพอดีมีเวลาว่าง นะครับอันนี้ก็ติดติดจองไว้แล้วครับเพิ่นโอนเงินมาเบิดแล้วนะครับ ครับโอนเงินมาเบิดแล้วนะครับ ก็มีเจ้าหนึ่งห้าสอบเจ้าหนึ่งสามสอบแล้วก็อีกสองเจ้าเจ้าละสอบนะครับอยู่นี่สี่เจ้านะครับก็จะทำการจัดส่งจัดแพ็คแล้วก็ส่งให้เพิ่นมื้ออื่น นะครับ ครับก็ย้ำอีกทีนึงนะครับพี่น้องท่านสนใจเมล็ดพันธุ์กอหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับก็ทักมาได้นะครับสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับว่าอยากรู้ว่าเออมันแตกต่างแนวใดนะครับผมก็จะได้อธิบายให้ถูกนะครับท่านบ่สะดวกโทรก็ทักมาก็ได้นะครับทักทางไลน์ทาง เอ่อข้อความเฟซผมก็สะดวกกันนะครับบางครั้งที่ผมกับบ่มีเวลารับโทรศัพท์หรือว่าติดภารกิจก็บ่ได้รับ นะครับทักข้อความไว้นะครับฝากไว้ค่อยคุยกันสิก็ได้ นะครับ เอ่อสำหรับวิธีการนะครับขั้นตอนการ สั่งนะครับหนึ่งนะครับ พี่น้องส่ง <coughs> ซื้อที่อยู่มานะครับ อ่าผมจะส่งเลขที่บัญชีไปให้นะครับพี่น้องโอนเงินมาให้ผมแล้วก็ส่งสลิปมานะครับผมก็จะ ทำการ แพ็คข้าวนะครับแล้วก็จะเขียนชื่อที่อยู่นะครับลงในกระสอบข้าวแล้วก็จะส่งให้พี่น้องเบิ่งว่าชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ถูกต้องบ่ นะครับพอถูกต้องแล้วผมก็จะ ไปส่งไปรษณีย์ให้นะครับหลังจากส่งแล้วผมก็จะ ส่งเอกสารนะครับใบเสร็จใบส่งนะครับ กลับคืนไปพี่น้องเบิ่งนะครับเพื่อเป็นหลักฐานในการตรวจเช็คปลายทางนะครับเพื่อมันนานฮอดกะเฮาก็ได้เช็คกันนะครับคือทุกอย่างมีเอกสารหลักฐาน สามารถตรวจสอบได้เบิดนะครับทั้งการโอนเงิน นะครับทั้งการส่งของนะครับต้องมีเอกสารหลักฐานนะครับเพื่อความชัดเจนและก็สบายใจทุกฝ่ายนะครับ ครับหนึ่งนะครับพี่น้อง ตัดสินใจจะซื้อแล้วนะครับโทรมาถามคุยกันแล้วโอเคจะเอานะครับก็คือ ส่งซื้อที่อยู่มาให้ผม นะครับผมก็จะส่งเลขที่บัญชีไปให้ พี่น้องโอนเงินมาแล้วก็ส่งสลิปมานะครับแล้วก็ผมก็จะแพ็คข้าวแล้วก็จะส่งให้ส่ง เอ่อเลขที่บิลใบเสร็จไปให้พี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ คุณพ่อคุณแม่เฮาก็จะบ่สะดวกนะครับสำหรับการโอนเงิน นะครับผมก็ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับฐานโอนทาง เน็ตบ่ได้นะครับทางแอปบ่ได้นะครับก็โอนตู้ นะครับทางตู้ก็ได้แล้วก็ส่งใบเสร็จมานะครับเพราะว่ามี คุณพ่อทางบึงกาฬเพิ่นก็ โอนตู้มาให้นะครับ ข้อความมันก็จะเด้งมาหาผมนะครับนั่นคือในกรณีที่ ที่เอ่อ บ่ได้เล่นไลน์เล่นเฟซนะครับก็คือโอนแล้วก็มันจะเอ่อข้อความการ โอนเงินเขาก็จะเด้งนะครับแล้วก็ผมก็หรือว่าเพิ่นก็จะโทรมาหรือผมก็จะโทรบอกว่าเออเงินเขาแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นการแก้ไขอีกวิธีหนึ่งสำหรับพี่น้องที่บ่เล่นไลน์บ่เล่นเฟซ นะครับ แล้วก็อีกในกรณีหนึ่งนะครับที่ เฮามีเงินสดนะครับก็คือ เอ่อไปให้ผู้เพิ่น เอ่อมีแอปนะครับ โอนให้ก็ได้นะครับบ่บ่เสียค่าบริการนะครับเฮาถือเงินสดไปให้เพิ่น นะครับแล้วก็เอาเลขที่บัญชีผมไปให้เพิ่น นะครับโอนมาแล้วก็ให้เพิ่น อ่าส่งมาให้นะครับส่ง เอกสารหลักฐานมาให้นะครับหรือบ่ก็ อ่าโทรมาแจ้งผมก็ได้นะครับในกรณีที่เอ่อ บ่สะดวกในการ ส่งเอกสารนะครับใบสลิปก็คือโทรมาก็ได้นะครับสาเหตุที่ให้ส่งมาหรือว่าโทรมานะครับบางครั้งบางที่ เอ่อมีพี่น้องโอนมาพร้อมกันสั่งจองพร้อมกันหลายคนจังซี่นะครับผมก็ยอดมันซ้ำกันนะครับบางทีกระสอบเดียวก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ซ้ำกันผมบ่ฮู้ว่าของไผนะครับ ก็เลยอยากให้มันมีเอกสารหลักฐานชัดเจนแต่ละคนจังซี่นะครับ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ผมหมิงพันธุ์ข้าวนะครับก็ พาพี่พน้องครับมา อัปเดตแล้วก็ เปิด นะครับรับจองนะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวกอหกต้นเตี้ยนะครับน่านห้าเก้าปีนี้นะครับสำหรับคลิปแรกก็ฝากพี่ตัวน้องซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต นะครับเตรียมข้าวนะครับแพ็คแล้วก็เตรียมจัดส่งให้เพิ่นมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวตอนจัดส่งเนี่ยจะมา รีวิวให้พี่น้องได้รับทราบกันอีกเทื่อนึงนะครับเพื่อความสบายใจของพี่น้องมาใหม่นะครับย่าน เอ่อหรือว่ามีตัวกังวลนะครับว่าถ้าโอนเงินมาแล้วย่านบ่ได้เข้านะครับก็เดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ตัวน้องซันนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ